ไอ้เรื่องนี้อีก อันนี้ก็น่าสนใจมาก ก่อนหน้านี้พรรคประชาชนเขาโดนข้อหา พรรคประชาชนพม่า
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> พรรคประชาชนพม่าคุณแก้วตา
คุณแก้วคุณทิศนาชุนหวัน
อภิปรายในสภาโยงใหญ่ใหญ่โตเลยต่อมาเมื่ออังคารที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติ
ใช่ค่ะ
เร่งรัดการให้สัญชาติ
รับรอง
ใช้คำว่าเร่งรัดนะ
ใช่ค่ะ
เร่งรัดการให้สัญชาติประมาณ 400,000 กว่าคนก๊อปปี้ต้องมาสิเฮ้ยมันไม่ได้จำอยู่ได้หมดนะ ฝั่งผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคส้มบอกทันที
ประชาชน
นั่นให้ด่าเราอยู่ต้องนาน พรรคเพื่อไทยพม่าต่างหาก
ใช่ ตอนนี้ก็มีคำนี้อีก
เพื่อพม่า
เรียกกันในโซเชียล
นั่นเอาไปอนุญาตให้สัญชาติเขาเลย คือด้วยความเคารพ คนละเรื่อง คนละเรื่อง และสิ่งที่เพื่อไทยไหนถึงรัฐบาลคุณแพทองธารทำเนี่ย มันก็คือสิ่งที่พรรคประชาชนผลักดันแต่เป็นเรื่องชนกลุ่มน้อย
อืม ใช่ค่ะ คือเขามีการแบ่งกลุ่มออกมาเลย
ที่เข้ามานานแล้ว
เข้ามานานแล้วหรือว่านี่มาแล้วนี่ค่ะ อย่างดูกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2527
เขาไม่ได้หมายความว่าแรงงานที่หลบหนีเข้ามาทำงานผิดกฎหมายในประเทศไทยตอนนี้จากเมียนมาให้สัญชาติหมด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือคนกลุ่มนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว และเข้ามานานแล้ว อย่างดูตัวเลขกลุ่มหนึ่งนะคะ เข้ามาตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2542 กลุ่มนี้มี 120,000 คน กลุ่มที่ 2 อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2554 กลุ่มนี้ 215,000 คน กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มลูกที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อย 29,000 คน และกลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มลูกที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนอีก 113,000 คน เข้าใจว่าทั้งหมดรวมกันประมาณ 400,000 กว่าใช่ไหมคะ
480,000
480,000 ค่ะ
เนี่ย
คือวันนั้นนะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกสำนักนายกเนี่ยจะใช้คำว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เขาอยู่ในไทยอยู่แล้ว และยิ่งให้เขามีสถานะทางทะเบียนเนี่ยก็จะได้รู้ที่มาที่ไปรู้ความเคลื่อนไหวของเขาและเป็นผลดีกับเศรษฐกิจเป็นผลดีกับหลายฝ่าย
ท่านผู้ชม ถ้าพูดกันตรงๆคือเข้ามานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆที่เขาได้ระดับหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีคนที่เป็นชนกลุ่มน้อยด้วยเป็นลูกของชนกลุ่มน้อย
มันก็มีความพยายามจะผลักดันและพรรคการเมืองหลายพรรคก็ไปหาเสียง ที่จะผลักดันให้เขาได้สัญชาติให้มันถูกต้องซะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็คือถือเป็นคนไทยไปแล้วอ่ะ
อืม
เข้ามานานมาก
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงแรงงานพม่าที่ลักลอบเข้ามาตอนนี้แล้วจะไปให้สัญชาติมันไม่ใช่ กฎเกณฑ์ในมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาก็คือเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดดำเนินการ คือ ถ้าจะใช้เวลาปกติเนี่ยหมายถึงขั้นตอนปกติ แปลว่าอะไรข้อที่หนึ่งแปลว่าเขาขอได้อยู่แล้ว
มันนานมาก ค่ะ
มันเข้าสู่กฎเกณฑ์แต่ถ้าจะพิจารณาตามระบบกลไกปกติมันนานมาก
ใช่ เห็นบอกว่าตัวเลขต้องมี 20 กว่าปีมั้งคะใช่ไหมถ้าเกิดจะให้สัญชาติทั้งหมด 480,000 คนถ้าให้ทุกคนไปยื่นเรื่องตามระเบียบขั้นตอนที่มีอยู่ ก็เลยใช้วิธีว่าเร่งรัดไปเลยทำไปเลย
นี่คือสิ่งที่อย่างที่บอก อย่างน้อยเนี่ยเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลตอนที่ยังเป็นพรรคก้าวไกลหาเสียงก็หาเสียง
ให้สัญชาติคนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์
คือต้องให้สิทธิ์เขา
ค่ะ
เนี่ยแต่บรรดาผู้สนับสนุนด่ากันเละ ไอ้หลงมาด่าเราตั้งนานประชาชนพม่ามันทำเองเลย นั่น ถึงขนาดผมจำได้นะสสพรรคประชาชนหลายคนก็ออกมาโพสต์ขอบคุณรัฐบาลนะ
อืม
ที่ทำเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้
อืม
แม้กระทั่งคุณอมรัตน์พี่ก็ยังเห็นแวบๆเลย
เหรอคะ
ที่บอกว่าอย่าเกินเหตุ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำ
อา
คุณอมรัตน์โชติประมิตรกุลน่ะ ตัวตึงของอดีตก้าวไกล เรียกอย่างนี้ได้ไหม
<chuckles> ค่ะ
ล่าสุดขออนุญาตอ่านตรงนี้นิดหน่อย ไหนๆพูดเรื่องนี้นะ เนี่ย คุณจิรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและโฆษกรัฐบาลออกมาบอกถึงกรณีนี้ว่า ไอ้ที่ครม.มีมติตามที่สมช.ก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอ
สภาความมั่นคงแห่งชาติ
เป็นการลดขั้นตอนการให้สัญชาติไทยกับบุคคล 480,000 คน ยืนยันว่าเป็นการให้สัญชาติต่อผู้ที่ยื่นเอาไว้และอยู่ในระบบของราชการมากว่า 30 ปี
ไม่ใช่การให้สัญชาติกับคนสีเทาๆหรือพวกอาชญากรข้ามชาติค่ะ
และที่เสนอเข้ามาและครม.อนุมัติก็คือเป็นการเสนอให้ลดขั้นตอนและเงื่อนไข
ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2535 ถึง 2566 มีประมาณ 825,000 คนใช้เวลาไปแล้วถึง 31 ปี
หลายรัฐบาลอนุมัติไปได้แค่ 324,000 คน
ซึ่งคนจำนวนมากก็รอจนเสียชีวิตไปแล้วก็มากค่ะ
เนื่องจากรอขั้นตอนของราชการและหน่วยงานความมั่นคงทางปกครองมานานกว่า 30 ปี
ปัจจุบันก็คือตัวเลขนี้ค่ะที่ยังตกค้างอยู่ 483,000 คน ทางสมช.เห็นว่าถ้ายังใช้ขั้นตอนเดิมในยุคก่อนที่ต้องตรวจสอบและจัดทำประวัติแบบอนาล็อกไม่รวดเร็วและทันสมัยเท่าปัจจุบันต้องใช้เวลาอุยตูนจำผิดไม่ใช่ 20 ต้องใช้เวลา
40
44 ปี แต่ปัจจุบันมีระบบจัดเก็บข้อมูลประวัติลายนิ้วมือทางคอมพิวเตอร์แม้กระทั่งระบบ Biometrics ก็จะรวดเร็วลดขั้นตอนได้มาก
สมช.ยืนยันว่าคนจำนวน 483,000 คนนี้ไล่แบ่งกลุ่มอย่างที่บอกไปเนี่ย
ค่ะคุณจิรายุก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่มีการผ่านขั้นตอนตรวจสอบและจัดเก็บฐานข้อมูลเอาไว้แล้ว จะได้รับใบถิ่นที่อยู่ถาวร และต้องใช้เวลาขั้นต่ำอีก 5 ปีเพื่อขอแปลงสัญชาติเป็นไทย เมื่อได้รับสัญชาติไทยแล้ว จะไม่สามารถใช้สิทธิทางการเมืองเช่นลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือแม้กระทั่งไปลงคะแนนเลือกตั้งได้ในทุกระดับ
ต้องรอแปลงสัญชาติแล้วอย่างน้อย5 ปีจึงจะมีสิทธิ์
สิทธิทางการเมืองอะค่ะ เท่ากับว่าต้องใช้เวลาอย่างต่ำ10 ปีนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่
ส่วนกลุ่มที่2
2 1.43 แสนคน เป็นบุตรที่เกิดจากบุตรคนกลุ่มแรกที่เกิดในประเทศไทย ที่มีเอกสารการเกิดจากสถานที่เกิดต่างๆในประเทศไทย
คุณจิรายุใช้คำว่าอดีต
เรามีคนพ้นทะเลอพยพมาในสยามหรือในประเทศไทย เรามีผู้อพยพยุคเวียดนามใต้ในยุคไส้ง่อนแตก เรามีไทยรามันและมีอีกหลากหลายประเทศเข้ามาอยู่อาศัย ที่ผ่านมาหลายรัฐบาลก็เข้มงวดในการให้สัญชาติ แต่ประเทศไทยก็ได้ให้สัญชาติไทยไปแล้วนับล้านคนค่ะ
อ้าวนี่ ท่านผู้ชม คือ พูดกันตรงๆคือที่ท่านวิจารณ์กันอยู่เนี่ยคนละเรื่อง ขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าท่านบอกถึงจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่มานานก็เถอะไม่ควรจะให้ ด้วยความเคารพนะ เขาอยู่มานานขนาดนั้นเนี่ย ให้นึกถึงจิตใจเขาด้วยนะเวลาเราจะพูดอะไร
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไปเจอท่านเหล่านี้เนี่ย ซึ่งเขาใช้ชีวิตยากลำบากนะ
แล้วก็มาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เราด้วยนะคะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นเขาเราจะรู้ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้ว แล้วอยู่มานานขนาดนั้น การเมืองบางทีอย่าทำให้เรารู้สึกว่าไปทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ย เขาเสียใจนะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ใช่คนไทยหรอก จริงๆเอากันพอประมาณน่ะ เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่ไง ขนาดตัวตึงของสีส้มเขานะ
โอ้เพิ่งโพสต์เมื่อ1วันที่แล้วเองค่ะ คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล ควรชาตินิยมกันแต่พอเพียงไม่ควรปั่น รัฐไฟเขียวสัญชาติไทยให้กลุ่มผู้อพยพที่ทำงานนานถึง 40 ปี กับลูกที่เกิดในไทยก็ถูกต้องชอบธรรมแล้ว
อ้าว นี่ไง ท่านผู้ชมแต่ฝั่งสนับสนุนเนี่ยไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ อย่างที่บอกเนี่ยนะ